โอ้
กล้าเล่นเนาะ
ได้ข่าวของพวกนายมันเจ๋งจริงเหรอวะ
ชัวร์
บอกว่าเสียต้องการจะครองโลก
ทุกโรคเลยเสีย
จริงเปล่าวะนอนไม่หลับความดันเบาหวาน เราอายุ
ฮะ
ว่าแต่ว่าเงินเสียถึงหรือเปล่า
เฮ้ยของพวกนายมันดีจริงๆอ่ะเท่าไรเสียใจไม่อั้น ฮะ ผีแปดสิบ เฮ้ย หัวต้องการจะมาซื้อปรมาณูของโลก นี่มันอะไรกันวะหรือเพิ่งรู้จัก หืม พีแปดสิบ
ผมบอกเสียแล้วไงความดันไม่มีเบาหวานไม่เกิด
นอนหลับสบาย
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับเสีย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเชิญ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 
เป็นยังไงบ้าง
เชิญนั่งก่อนนั่งก่อน
สบายดีไหม
โอ้ยมันยิ่งกว่าสบายอีก
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แล้วไปไหนมาไหนกันเนี่ย
ตั้งใจมาหาเสียนี่แหละ
โอ
ใจมาหาเสีย้
นี่เลยนี่เลยนี่เลย ตั้งแต่วันนั้นได้ของดีมา พี แปดสิบ นี่เลยขวดนี้เลย
โอ้กินใกล้จะหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้
นี่อยากจะบอกว่ามันสุดยอด พี แปดสิบ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ พระพาที่นี่เสียเพิ่งรู้ไอ้ พี แปดสิบขวดนี้นะ มันทำมาจากสารสกัดจากเยื่อลำไยเข้มข้น ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงว่า กินแล้วมันรู้สึก โคตรกระชุ่มกระชวยสดชื่น ความดันเบาหวานน้ำตาลลดลง นอนหลับสนิทเป็นว่าเล่นเลย กินแล้วนี่รู้สึกคึกคักกระชุ่มกระชวยปึ๋งปัง
โถ่เอ้ยเสียเชื่อผมหรือยัง
เชื่อแล้ว
มันคือนวัตกรรมงานวิจัยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ พี แปดสิบ เลย ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โห ต้องยกนิ้วให้
นอนหลับดิ
ชีวิตเปลี่ยน
บาย
พี
พี แปดสิบ
แปดสิบ